ดีค่ะวันนี้พามาชมการขีบอ้อยนะคะทุกคนมาไม่ทันค่ะเขาเลิกงานไปแล้วไม่ได้เห็นตอนที่เขาตัดนะคะแต่วันนี้ก็มาทันแค่เขาคีปขึ้นรถนะคะทุกคนมีรถขี้แต่ว่าการตัดจะเป็นคนตัดะคะ่ะพอคี้ขึ้นไปเสร็จแล้ว คนบนรถก็จะทําการตัดนะคะเพื่อที่จะให้อ่าเหมือนว่าจัดระเบียบให้มันมันเข้าล็อกนี้นะคะทุกคนจะได้เอาใส่ไปได้เยอะๆนะคะถ้าเราวางไปเลยมันก็จะใส่ได้น้อยะคะ่ะ กองเล็กก็จะเอาไปกองรวมกับอีกกองหนึ่งนะคะทุกคนจะได้ขี้ไปครั้งเดียวได้เยอะๆเนาะไปรวมกันก็นละอีก,กองถ้าเต็มแล้วก็จะไปส่งโรงงานน้ำตาลค่ะ ได้อุ้มใหญ่เลยได้อุ้มอย่างใหญ่เทุกคนคข้าไป เาเบิ้งวันนี้นะนขาจะสับบนรถนะคะทุกคนอพอขึ้นรถไปแล้วก็จะสับค่ะสวยมากๆเลยค่ะขึ้ปมาแล้วมาแล้ว ใส่ไปแล้วค่ะลวะามีาะแล้วก็จะเอามีดมาปั่นแบบนี้นะคะ kasi miten, miten itse asiassa tapahtuu. En sitä tiedä moni varmaan se tietää ja voi sitä kommentoida ja selvittää. Mä Mä nyt kun lupahti kamlangsa tukk nakka niin kuin siiman kantamatta, niin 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 Tuolla vielä tuota niin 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 อันนี้ก็คือบรรยากาศของเรียกว่าไรอ้อยนะคะทุกคนเขาจะเลิกงานประมาณสี่โมงนะคะทุกคนตอนนี้ก็เลิกงานกันไปแล้วค่ะนี่ก็ถึงเวลาที่คีบอ้อยขึ้นถ้าเต็มแล้วก็เขาก็จะขับไปส่งที่โรงงานน้ำตาลนะคะบรรยากาศดีมากเย็นๆลมเย็น Kysyt siihen, että tuota, tekeekö ne nyt miten myöhään, kun tulee tuommoinen Joo, Joo. tulee ilmeisesti paljon niitä, koska pitää olla monta ihmistä, hän, Joo. Hän on No, olisi jännä, voisi, voisi ajaa บรรยากาศดีมากทุกคนลมเย็เยนๆค่ะดูช่วงเช้าแบบว่าน้าวมากเลยค่ะทุกคนพอตกพอตกใบใบหน่อยสายๆน่ะก็ร้อนมากเลยค่ะอากาศเมืองไทยมีหลายเด้ดูค่ะวันหนึ่งวันหนึ่งยูสวยเชียว มาเสยเตลอตมากุละกละทิตามนนก็สกับิตาโยนอสมันตะเอาตัวแต่นุกูเอือละตมาเอาตัวสั่งอันนี้ขับไปนี่คือคือจะตรงไปที่โรงงานน้ำตาเลยนะคะก็ต้องไปนอนต่อคิวที่โรงงานน้ำตานะคะเพราะว่ารถจะไปรอขายเยอะมากๆทุกคนเมื่อสมัยก่อนนะคะแต่ไม่รู้ตัวตอนนี้นะคะ

Takaisin. ja pyrimme tulemaan tänne aamulla katsomaan sitten tämmöinen itse sokeriluokon kaatamisen tuolta käsiin, koska se on aika mielenkiintoista ja raskasta hommaa. วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ thank you for watching and support my channel ที bye. Bye ่โตสปารยนกคุณกสอยยาติลาสิกรานวาดบายบายสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะลาไปด้วยวิวสวยจากอาพาร์ีกำลังินตบทุกคนสวยมากๆเลยนะคะบายบายนะคะสวัสดีคะ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะบรรยากาศบ้านนอกเ้านะคะสวยมากๆเลยค่ะนี่ก็มีบ้านคนอยู่นะคะนีตรงนี้ก็มีบ้านคนอยู่ ข้งหลังนี้จะเป็นป่ามันนะคะนี้เป็นไร่มันมน,นะะี่ค่ะยังเป็นถนนดินแดงอยู่คะ่ะทุกคนถนนลูกรังค่ะบายบายสวัสดีค่ะ